พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Thief Simulator นั่นเองทุกคนครับจำลองการเป็นโจรสุดหล่อที่เฮ้
เย้
เอ๊ย
ก็คือวันนี้เราจะมาทำชั่วกันหนึ่งวันนะครับเอ
เฮ้ยเจ้ากบนายพูดหนึ่งวันแต่จริงๆแล้วเราก็ทำชั่วทุกวันไม่ใช่เหรอ
เฮ้
ไม่
นายทำชั่วอยู่คนเดียวกินปลาในทะเลนะ
เย้
เออ
ย
อะไรทุกคนครับซึ่งเกมนี้ก็คือจะจำลองเป็นโจรอย่างที่บอกไว้ทุกคนครับก็คือเราจะทำหน้าที่ขโมยของนะแล้วก็ปล้นคนและพวกนี้เออ
บอกได้แค่ว่านี่แหละอาชีพในฝันของฉันเว้ย
เอ้
เฮ้ย
โดยเริ่มแรกทุกคนครับก็คือเขาจะให้เรามาตรงนี้นะเหมือนจะวิ่งมาตรง quest ตรงนี้วิ่งมาเลยเร็วจิ๊บเขาก็จะมีบทคุยตรงนี้นะผมว่าเป็นภาษาไทยด้วยคุณสามารถเดินไปเจอผู้คนบางคนบนถนนแล้วก็ไปเอาของพวกเขามาเอ้ย
เจ็บ
โอ้โห
โอ้โฮ
ปล้นสินะเนี่ยอ่าเรียบร้อยภารกิจก็คือให้เราปล้น เอ บี ซี ห้าคนนะครับแล้วก็ซื้อชะแลงนะแล้วก็ซื้อกระเป๋าธรรมดาโอเคได้เลยครับเราไปทำชั่วกันเลยดีกว่านะนี่โอ้ดูดิมีคนเดินเต็มเลยนี่คือเดินเหมือนให้เราเตรียมพร้อมในการปล้นนะนี่เดินมาแล้ววิ่งจิ๊บ อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อนี่คือเราปล้นแล้วเหรออ๋อนี่ไงหนึ่งคนแล้วโอเค
โอ้โห ปล้นง่ายจริงๆเลย
ใช่แค่เดินไปที่คนแล้วก็ปล้นนะเออประมาณนี้แหละวิธีเล่น
เฮ้ยฉันขอปล้นนายต่อได้ไหมเจ้ากบ
นี่
เออ
เอ้ยเราจะไม่ปล้นกันนะเราคือพวกเดียวกันโอเคแยกย้ายกันไปปล้นเลยทุกคนครับนี่ปล้นตัวนี้
ไง
อ่าสามคนแล้ว
สวัสดีครับ ขอปล้นหน่อยนะครับอืม
โอ้โหปล้นแบบสุภาพโอ้
อืม ขอบคุณครับผม
นี่มีขอบคุณด้วย
นี่มันสุภาพบุรุษดักปล้นนี่นา
อืมแน่นอนครับผมเฮ้ย
เออ โอ้โห อะไรปล้นคนนี้เลย
มีเท่าไรเอามาให้หมด มีเท่าไรเอามาให้หมด ดีมาก
เราปล้นคนห้าคนแล้วทุกคนครับก็คือเราต้องกลับไปใช่ไหมไปส่ง quest มาส่งตรงนี้เลยครับผม เรียบร้อยแล้วก็ได้เงินมานะครับโอเค เดี๋ยวต่อไปก็คือมาซื้อของใช่ไหมซื้อของตรงไหนนี่อันนี้เป็น skin นะครับผมแล้วก็อ๋อนี่ไงร้านค้านะครับตรงนี้ร้านค้าอุปกรณ์ตรงนี้มีแฉลงให้เราซื้อตรงนี้ห้าร้อย โอเค แล้วก็กระเป๋าตรงนี้นะอ่ะซื้อเลยตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาส่ง quest ตรงนี้เลยนะครับผมแม่ส่งไปเลยอ่าโอเคคุยไปข้ามไปเลยทุกคนส่ง
อ้อ
quest นะครับผมอ๋อแล้วมันก็จะมี quest ใหม่ให้เรามาทำเว้ยนี่ประเด็นคือมีปล้นบ้านสามหลังด้วยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะสามารถปล้นบ้านได้ด้วยแหละ
เฮ้ย
เอ๊ย
โอ้ยเอาว่าไม่ธรรมดาว่ะเกมนี้
งัดบ้านนี่เอ้ยความฝันวัยเด็กของฉันเลย
โอ้โหนายเนี่ยมันเด็กชั่วจริง
ตอนเด็กนะจะเคยอยากงัดบ้านคนมากเลยเว้ย
โอ้ยแล้วงานได้ไหมอะ
งัดไม่ได้นะสิพ่อตบหัว
โอ้ย
โอ๊ย สมควรแล้วแหละนายอะ
พวกนายดูนี่สิโหบ้านนี้ดูเป็นคนรวยมากเลยนะต้องมีของมีค่าให้ปล้นอย่างแน่นอนเว้ย
โอ้โห
เอ๊ย
นี่สินะก้าวแรกสู่มหาโจร
นี่เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็สามารถกด E ได้ใช่ไหมอ่ากด E อ้อ อ้อมีพลิกล็อกแบบนี้ อ้อกดที่เราสีเขียวใช่ไหมโอเคครับปึ๊บ อ่าเรียบร้อยเก็บของเอ้ยมีเวลาจำกัดด้วยนะต้องรีบเก็บตรงนี้
เฮ้ย
โอเคเอ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อนเออ นี่สวัสดีครับปล้นหน่อยอ่าไปเลย
เอาตรงๆนะเจ้ากบฉันว่านะคนบางคนที่ก็มีความสุขตอนถูกปล้นนะเนี่ย
เออนั่นสีหน้าตาเขาดูยิ้มแย้มอยู่นะ นี่ง่ายมาก ปล้นเลย อ่า
เอ้ยมีกับดักด้วยเว้ย
ใช่ในบ้านจะมีกับดักด้วย
เฮ้ย เจ้ากบตอนนี้กระเป๋าฉันเต็มแล้วทำไงดีเออ
กระเป๋าฉันก็เต็มเหมือนกันดูสิกระเป๋าตึงเลยนี่
เออ
นี่ไงมีคำว่าขายตรงนี้โอเคเดินมาเลยแล้วก็มาขายตรงนี้เลย อ่ะเรียบร้อยได้เงินมาเฮ้ยเงินอย่างเยอะ
เออ
อัปเกรดนี่คืออะไรอ๋อมีอัปเกรดแบบว่าพวกเวลาด้วยหยิบไวข่มขู่ความไวแข็งแกร่งอะไรพวกนี้
โอ้โห
และกระเป๋าแหละอันนี้สามมาสองนะเอากระเป๋าดีกว่าจะได้เก็บของได้เยอะๆเอามาเลยสามมาสองและตรงพิมพ์เขียวนี่มันคืออะไรครับเนี่ยทุกคนครับดูซิโซนสองบูปินทุกคนครับก็คือ
อืม
unlock บ้านใหม่นะครับกับอะไรที่ดีกว่าใช่ไหมนี่อ๋อโอเคแต่ประเด็นคือเกมนี้เขามีโค้ดให้เราด้วยนะพวกนาย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
โอ้โห
ก็คือโค้ดให้เราเขียนคำว่า new world ตัวใหญ่ทั้งหมดนะแอบนี่ new world อาร์
นิว
แอล ดี แบบนี้ใส่มาเลยทุกคนครับเราจะได้รับเงินเท่าไหร่ดูซิอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงโค้ด fail คืออะไรวะ
อ้าว
ลองใส่ใหม่ดูซิ เอาใส่ไม่ได้ว่ะคืออะไรวะ
คนนี้ไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าเจ้ากบ
เฮ้ยแต่ว่าฉันมีอีกโค้ดหนึ่งนะ
เอ้ยจริงเหรอโค้ดอะไรวะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ใช่ นายพิมพ์ไปว่าสิบ million
แบบนี้ทุกคนครับดูซิ ไอ้ได้รับเงินมาหมื่นหนึ่ง
เฮ้
เฮ้ย
ไอ้
ย
มาซื้อของเลยทุกคนครับดูซิมีอะไรให้ซื้อบ้างอุปกรณ์มี lockpick ค้อนและพวกนี้นะโอ้ยค้อนน่าซื้ออยู่นะนี่ซื้อเลย
อืมพอน่าซื้อสุดๆไปเลย
แอบ โอ้ดูสิโอ้เอาค้อนไปฟาดหัวคน
ใจเย็นก่อนเจ้ากบใจเย็น
มามาปล้นคนต่อเลยทุกคนครับทำ quest สำเร็จนะ
ขอตังค์หน่อยครับขอเศษเงินให้ผมที
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นโจรไม่ใช่ขอทานนะฉลาม
เออพูดเหมือนจะขอทานเลย
เออ
โอ้ยฉันว่านะถ้าขอทานกลายเป็นโจรนี่คงจะเท่น่าดู
ว้ายอย่าพูดแบบนั้นทำงานสุจริตดีกว่าเออ โอเคจะว่าไปเมืองนี้คือไม่มีตำรวจเลยเหรอนี่เงียบเหลือเกินตำรวจไม่มีเลย
นั่นเด
เฮ้ยเจ้ากบ
อะไร
สถานีตำรวจอยู่ข้างๆพวกเราเลยเว้ย
อ๋อนี่ไงสถานีตำรวจอ๋อเดินไม่ได้ไหมนี่โอ้มีตำรวจนั่งด้วยว่ะตรงนั้นดูซิตำรวจทำอะไรอยู่อ๋อนอนหลับแล้วนี่ฟาดได้ไหม ฟาดไม่ได้ทุกคนโอ้ตำรวจอู้งานเมืองนี้
เออ
ขอปล้นตำรวจได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราสามารถพัง เอ ที เอ็ม ได้ด้วยเหรอนี่ดูดิอ๋อ ทุบได้ด้วยโอ้ทุบข้างตำรวจด้วยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> ตำรวจยังไม่ตื่นเลยเหรอเนี่ยฉันว่าตำรวจตายแล้ว
โอเคเข้าใจแล้วค้อนสามารถทุบ เอ ที เอ็ม ได้ เอ้ยจะว่าไปนี่เป็นโจรก็รวยเร็วอะเนี่ยเอ้ยเลิกทำ YouTube ไปเป็นโจรไหม
เฮ้ย
เออ
ความคิดดีนี่นาเจ้ากบ
เอ้ยจะพูดเล่นจะพูดเล่นมันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
ใช่
เฮ้ยฉันรู้นายเอาจริงเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่ โอเค
อืม
ครบแล้วสิบห้าคน แล้วก็ต้องปล้นบ้านสามหลังนะครับผม quest จิบ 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 เรียบร้อยเข้าไปเลย นี่หยิบของพวกนี้ แต่เวลาวิ่งนี่คือเร็วมาก โอ้พอแล้วพอแล้ว อย่าเสี่ยงเลย
จืบขอตังค์หน่อยครับทุกคน ช่วยบริจาคให้ผมทีสักห้าบาทสิบบาทต่อคน
เอ้ย
เฮ้ย
นี่มันโจรขอทานนี่แหละ
<laughs>
ส่ง quest ด้วย โอเคสอง quest เรียบร้อย ต่อไปคือขโมย item ระดับทั่วไป สิบห้า ชิ้น ตอนนี้ผมขโมยไป เก้า ชิ้นแล้ว เดี๋ยวขอมาซื้อตรงนี้ก่อน จะอัปเกรดนะครับผมตรงนี้เพิ่มเวลาหน่อยแล้วกันนะตรงนี้ตึ๊บ ให้เวลามันเยอะๆ จะได้แบบว่าปล้นได้นานๆหน่อยอ่าไป
นี่
เก็บของเก็บของเก็บให้หมดเลยเก็บทั้งบ้านให้หมดเลย
เอ้ย
อย่าให้เหลือ
<laughs> ทำเหมือนกับบ้านเป็นของฉันเองเฮ้ยรู้สึกดีจริงๆ
ทำไมนายไม่เอารถมายกบ้านไปเลยวะ
นั่นดิ
<laughs>
อ่าโอเค จิ๊บ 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 เรียบร้อยเข้าไป อ่ะ เข้าไปลึกๆดูซิ โอ้ มีเพชรตรงนี้ อะไรไม่รู้ตรงนี้ขโมยก่อน นี่โอ้โหมีเยอะขึ้นนะเนี่ยทุกคนครับ อัปเกรดที อ่า ขโมยตู้เย็นได้ไหม ไม่ได้ รูปภาพ ปึ๊บ โอ้ เพิ่มวีแล้วดีขึ้นเยอะ นี่ขโมย quest ทุกคนครับ สำเร็จแล้ว quest ขโมยสิบห้าชิ้น
ถ้ากระเป๋าของฉันใหญ่กว่านี้นะฉันคงใส่บ้านทั้งหลังแล้วแหละเจ้ากบเจ้าเลี่ยน
เฮ้ย
ใช่อืม
จะว่าไปพวกนายเคยมีประสบการณ์โดนขโมยของไหมวะตอนอยู่ที่เมืองของพวกนายเนี่ย
ของฉันเคยแต่ถูกขโมยอาหารนะเจ้ากบ
เฮ้ย
ฉันโดนขโมยยานอวกาศ เฮ้ย
เฮ้ย lockpick ทำให้คุณสามารถเปิดตู้เซฟและตู้เก็บถ้วยรางวัลได้โอเคซื้อเลย แล้วก็ได้มาอัปเกรดตรงนี้ด้วยหยิบไว้ทุกคนครับเน้นขโมยไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดนี่ด้วยความไวแล้วกันนะ โอเค จิ๊บ quest ต่อไปคือให้เราทำก็คือซื้อพิมพ์เขียวโซนสองนะกับปล้นบ้านห้าหลังโอเค พิมพ์เขียวโซนสองนี่ราคาแพงมากเลยนะสองหมื่นเลยใช่ไหมนี่ถ้าจะไม่ผิด
ใช่แล้วเจ้ากบ
ใช่
เออสองหมื่นห้า
เหมือนจะสองหมื่นห้านะเว้ย
โอเคเดี๋ยวขอไปเก็บตังค์ก่อนทุกคนครับแล้วมาเจอกันนะไอ้ยมันมีบางคนที่เราต้องตีด้วยว่ะ
เฮ้ย
นี่ฉันตีคนนี้อยู่นี่โอ้เขาใส่ดาบโคตรเท่เขามีดาบโคตรใหญ่แต่เขากลัวฉัน
เฮ้ย
นี่ฉันถือแค่แฉลงตีเขาเอาค้อนตีได้ไหมเอาจะไปไม่ได้แล้วว่ะ อ๋อนี่หรือเปล่าพวกโซนเนี่ยไปไม่ได้
ขโมยของแล้วมันสบายใจจริงๆเลย
เว้ย
ใช่
เรื่องทำชั่วนี่คือแบบฉลามแบบไว้ใจได้
นี่ โอ้ยฉันมีความสุขเวลาทำชั่วมากเลยเว้ย
เออฉันเชื่อนายตึบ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  เอ ที เอ็ม ทุบเลยทุบตู้เซฟมันจะอยู่ตรงไหนทุกคนตรงนี้เปล่า จิ๊บ
อาจจะต้องปล้นธนาคารหรือเปล่าเจ้ากบ
ไม่แน่ใจนะเก็บเพชรตรงนี้
อ้า
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
กับดักหนีบขา
ไม่นะ
ไม่นะ
เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอเคเวลาจะหมด
โอ้ ยขาเกือบขาด
ลองขโมยทีวีดิได้ไหมอ๋อนี่ไงขโมยได้อยู่อ๋อแต่ว่ากระเป๋าเต็มทุกคนครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนครับผมเดินมาเจอกระเป๋าตรงนี้ของใครก็ไม่รู้หล่นไว้เนี่ยเก็บดูซิคืออะไร เก็บได้เงินสามสิบบาทด้วยของใครวะเนี่ยโอเคทุกคนครับผมจะมาทำการซื้อกระเป๋าแล้วกันนะนี่ให้ใหญ่ขึ้นสามารถเก็บของได้สามสิบห้าหน่วยโอเคซื้อเลยตรงนี้ ใส่กระเป๋าได้เยอะขอขโมยทีวีเลยครั้งนี้นี่บาเริ่มทำอ่าโห เอามากระเป๋าโจรใหญ่ขึ้นโอ้ได้หลายอย่างเลยทุกคนครับ เอ ไปบ้านต่อไปได้เลยอารมณ์แบบเหมือนเดินมาช้อปปิ้งเลยเนี่ย
อืม
<laughs>
เลือกของตามสบายใจแต่ไม่ใช่ของเรานะของคนอื่น
เอาตรงๆนะเจ้ากบถ้าฉันอยู่หมู่บ้านนี้ฉันย้ายออกนานแล้วนะเนี่ย
เออกระเป๋าเต็มแล้วโหดูดิกระเป๋าโคตรจะใหญ่เลยทุกคนอันนี้ quest ประมาณห้าหลังตรงนี้โอเคสำเร็จไปแล้วแล้วก็มาขายของตรงนี้อ่าเป่าฟีบลงแล้วแต่มาดูหน่อยซิตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยทุกคนครับตรงนี้มันเขียนว่า base นะทุกคนครับตรงนี้ครับเข้าได้ไหมนี่เราจะต้องมีพิมพ์เขียวร้านพนันก่อนทุกคนอ๋อนี่ไงต้องมีพิมพ์เขียวพวกร้านก่อนนะถึงจะเข้าได้โอเคเข้าใจแล้วอันนี้ก็เป็นสถิติทั่วโลกทุกคนครับรายได้รวมคนที่เป็นมหาโจรก็คือรายได้สูงสุดก็คือเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านล้านล้านพันล้านหมื่นล้านเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้นี่มันคือสุดยอดมหาโจรที่สุดในโลกปฐพีนี้และนี่ก็เป็น skin นะครับผมสามารถใช้ skin ได้ แต่เราไม่เอาเราเป็นกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ดีกว่านะ World Travel คุณจะต้องปล้นธนาคารก่อนใช่ไหมถึงจะสามารถไปที่อื่นได้อ๋อ
อ๋อ
มีการปล้นธนาคารด้วยว่ะทุกคน
ฉันเก็บตังค์พอที่จะซื้อบูปินโซนสองแล้วเว้ย
ฉันก็มีพอแล้วเดี๋ยวฉันมาดูตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะอันนี้คือซื้อ skin เหรออ๋อนี่คือ skin นะทุกคนครับจะบวก status เพิ่มด้วยนะเห็นไหม
เฮ้ยมีทั้งแบบใช้ตังค์และใช้เพชรนี่นา
เออเดี๋ยวเรามาซื้อบูปินดีกว่าทุกคนครับตอนนี้เงินพอแล้วอ่าอันนี้เลยทุกคน สองหมื่นห้าพัน นะครับซื้อเลยเรียบร้อย quest สำเร็จแล้วก็นี่
โอ้โห
โอเคเราซื้อโซนสองแล้ว อ่า quest สำเร็จเลยมาเมื่อกี้ได้รับ quest มาก็สำเร็จเลยอะซึ่ง quest ต่อไปคือปล้นร้านพนันนะครับผมอ๋อนี่ไงร้านพนันตรงนี้ สามหมื่นห้าพัน ว่ะโอ้ยแพงจังมา
โอ้โห
โอ้โฮ
เอ้ยก่อนหน้านั้นฉันขอเอาตังค์ไปสุ่ม skin ก่อนนะเจ้ากบ
โอเคมันสุ่มกี่บาท skin นะ
เออสามพันห้าร้อยบาทเว้ย
เอ้ยขอสุ่มด้วยสามพันห้า
ไม่สุ่มเลย
ดูซิจะได้เอ้ย ได้เป็นสีส้มๆแบบนี้
มันคือ True Skin เจ้ากบ
อ๋อ อ๋อนี่ไงตรงนี้โอเค นี่ไงเปลี่ยนแล้วโอเค ว้าวจะว่าไปโซนสองมาอยู่ตรงไหนนี่ทุกคนอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงนี่คือโซนสองแล้วใช่ไหม
อ๋
ใช่
อ๋อ
อ
ว้าวโหสุดยอดไปเลยปล้นบ้านโอ้โหบ้านสองชั้นแบบสุดหล่อเท่ด้วยเนี่ย
โอ้โฮ ของเยอะแน่นอน
เอ้ยมาที่บ้านสองชั้นจะมีตู้เซฟนะ
เฮ้ย นั่นสิ
ดูซิมีตู้ทรงตู้เซฟมีอะไรไหมเออตู้เซฟเวลาจะหมดอ๋อนี่ไงมีแก้วกระจกนี่ด้วย
เฮ้ยกับดัก
ไอ้อ๋อเวลาจะหมดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีกัน
นี่นายไปเจอกล่องเซฟแล้วเหรอเจ้ากบ
มันเป็นเหมือนกล่องตู้กระจกไงกล่องเซฟได้อยู่ชั้นสองเลยว่ะฉันว่าเป๊บเดี๋ยวขอมาดูตรงนี้ซิเนี่ยตู้กระจกตรงนี้ ปอนโดมันทำยังไงวะ เป๊บ อ๋อไม่ได้อ๋อต้องให้โดนเส้นหรือเปล่าคิดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ค่อยมาทำใหม่อันนี้มีอะไรบ้างเก็บนี่ โอ้นาฬิกาเรืองแสงโอ้กับดักตรงนี้ด้วยเอาของมาขายเลยทุกคน อ่ามีหมื่นหนึ่งนะครับเอาล่ะทุกคนผมจะลองมาปล้นในตู้กระจกดูนะนี่ครั้งก่อนไม่สำเร็จครั้งนี้ต้องสำเร็จนะทุกคนให้โดนเส้น อ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็หยิบได้เลย อ่า หยิบมาโอเคเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเส้นทางการปล้นของโจรนี่คือมีอะไรทำเยอะแยะมากเลยนะทุกคนครับแต่พวกเราก็ขอตัวพอแค่นี้กันแล้วกันนะ
ใช
อืม
่
เอออาจจะไม่ค่อยเทพเท่าไหร่เพราะเรามาเน้นประสบการณ์มากกว่าใช่ไหม
เราปล้นแบบไม่ให้ตำรวจรู้เลยยังไงเล่า
เออเดี๋ยวปล้นมากไปเดี๋ยวมันจะรวยปล้นแค่นี้พอแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากดู part สองก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคนครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับทุกคนเฮ้ยปล้นสนุกจริงๆเลยวันนี้เฮ้ยได้หลายเหยื่อ
ใช่ ไปกันแล้วทุกคนครับถ้าเกิดว่าจะเล่น part สองเนี่ยก็จะมาอีกรอบนึงแล้วกันนะ